มุกก็เลย หาทุกวิถีทาง ทำยังไงก็ได้ ที่จะช่วยให้ที่ร้านเนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้น มุกเลยหันมามองในเรื่องของออนไลน์ คราวนี้ค่ะ มุกเลยได้มาเจอคอร์สเก้าสิบแปดบาท มุกก็คิดว่า ลองดูสิ เผื่อมันจะเอามาช่วยเพิ่มยอดขายให้กับ ที่บ้านได้ แล้วพอเข้ามาเรียนนะคะ มุกได้เจอโอกาสอีกโอกาสหนึ่ง คือโอกาสในการสร้างธุรกิจของ The Icon มุกชอบมากๆ แล้วมุกก็ บอกแม่ว่าแม่ หนูเจอแล้ว สิ่งที่มันจะมาช่วยเรา คราวนี้ค่ะ เลยขอคุณแม่ เปิดบิลให้หนูหน่อย ขอทุนคุณแม่ คราวนี้แม่ก็ไปคุยกับคุณพ่อค่ะ ว่า ลงทุนให้ลูกได้ไหม คุณพ่อเลยบอกว่า แต่พ่อต้องเอาเงินไปลงทุนกับรับเหมาของเขานะ แต่ไม่เป็นไร พ่อแลกกับการที่อยากให้ลูกได้โต พ่อเชื่อมั่นว่าเราทำได้ พอเข้ามาแล้วเนี่ย มุกตั้งใจเลยว่ามุกจะต้องเอาเงินก้อนนี้กลับไปคืนคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ค่ะ มุกตั้งใจทำงาน มุกเข้ามามุกงงไปหมดเลยว่า โหทุกอย่างมันเยอะแยะไปหมด แต่มุก มีแม่ทีม ที่เก่ง มีระบบที่ดีที่บอสพอได้สร้างไว้ให้กับเราค่ะ แม่ทีมสั่งอะไรมุกทำหมด น้องมุกไปสร้างเพจ น้องมุกไปยิงแอด มุกทำตามโดยที่มุกไม่เถียง ไม่ถามสักคำ ให้ไปเข้าระบบให้ไปเรียนรู้มุกทำ จนทำให้มุก ได้เริ่มมีทีมของตัวเอง แล้วก็ พาเขาเข้ามาในระบบเหมือนที่ แม่ทีมได้สอนให้มุกทำ จนทำให้ ภายใน ยี่สิบสี่ วัน มุกได้ทำยอดขาย มากกว่า ห้าพัน กล่องค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ มุกภูมิใจกับตัวเลขนี้มาก เดือนแรกครั้งแรกในชีวิตที่มุกเข้ามาทำออนไลน์ มุกสามารถทำยอด ทำกำไร ขับดีไอคอนไปกว่า สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า มุกไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว มุกไม่ได้รับ การดูแลการเอาใจใส่จากแม่ทีม ซึ่งแม่ทีมของมุกคนนี้เขาเก่งมาก นั่นก็คือแม่ฝนร้อยล้านนั่นเองค่ะ มุกขอขอบคุณแม่ฝน ขอขอบคุณแม่บ๊อบ ที่คอยให้ความรู้ คอยเป็นกำลังใจและคอยกระตุ้น ให้เราได้ทำงานต่อไปได้ ขอขอบคุณบอสสวย บอสวิน ที่เป็นต้นแบบความสำเร็จให้มุก และขอบคุณระบบดีๆของบอสพอ ที่สอนให้เราทำงานเป็น สอนว่าเข้ามาแล้วเนี่ย คุณควรจะทำอะไรบ้าง เข้ามาเนี่ย ธุรกิจนี้มันไม่ได้ต้องการคนเก่งค่ะ มุกเองก็ไม่ได้เก่ง แต่มุกเชื่อและมุกเลือกที่จะทำตาม ถ้าเด็กอายุคนนี้ เด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ค่ะ ทำได้